มาจุฬาตำรวจมาจุฬาจุฬาจุฬาไม่ได้ ไหนอ่ะ
ไอ้หนุ่ยโดดไอ้หนุ่ย นี่กูรู้
อ่ะ
ก่อนนะไอ้ด้วยทำอะไรเนี่ย
ขอฝนให้ต้นมะพร้าวเกิด
ขอฝนให้ต้นมะพร้าวเกิด
เออ เออเออใช่
ขอทำเหี้ยอะไรฝนมึงได้แห่นางแมว
เอ้าประเทศนี้เขาขอกัน อ้าไม่รู้เหรอใช่ เนี่ย แล้วเราต้องขอตรงพุ่มไม้ด้วยนะ
บิดพื้นอะเฮิบเฮิบดิเฮิบ
เฮลเฮลเฮล
ไม่ไม่ไม่ไอ้หนุ่ยมึงต้องแบบ
ฮะ
พอพอแบบขึ้นมึงต้องแบบ
เฮีย เฮีย เฮีย
มาดูลงมาดูมันบิดพื้น
เฮีย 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 เฮีย
เคลียร์ดิ
เฮีย
เคลียร์มันดิ
เฮีย เฮียเฮียเฮีย อะไรนะฮะ
ซาโดนเขาทิ้งไปละยังไงสาว
อะไรฮะ
มา
อะไร
แค้นแล้วจะไม่ออกจากเกมกูสักที
อ่านึกว่าเป็นหลักคุณนายหลักกะไป
ไอแล้วไอแล้วเอา
ไอ้เหี้ยลิ้นไก่ซ่อนในเอล
ก็หนูเล่าไม่เป็นอ่ะหนูก็ดำน้ำเอาไง
อ๋อ เน้นทำนองไม่เน้นเนื้อ
ใช่ ไอ้ดูเปิดไมตะโกนนี่คนรู้หมดนี่โอ้นี่ว่าไอายไม่คายแค่ว่าสำรวจย้อนตำแหน่งผู้วางไม่สองทิ้งยามน้องปวดใจ เจ็บที่เขาโคตรดา ไอจากมีคายเป็นไร ไม่เป็นไร จึงได้ไอก็โทษได้ อะไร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  อะไร ใหญ่แค่
อะไรนี่
แล้วไง
ก้อนไม้แฮท
ใช่
มีแต่ฟืดปะนี่
อะไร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  อะไรอะไร
มีเขาโคเพลงจริงเลย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็เปิดไมค์ตะโกน พวกพวกเราต้องมีเพลงประจำแก๊งเว้ยชนะเราเราแต่งเองเลยเราเทพอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยแต่งเองลำพังร้องเพลงเขายังร้องไม่ถูก
แก๊งแก๊งแก๊งเราชื่ออะไรแก๊งเราชื่ออะไร
แก๊งเราชื่อว่าเดลี่
เนลี่เนเนเอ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 เดลี่เอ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  เดลี่เดลี่เดลี่เอเอเอ
เดลี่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 
ขยันทำงานครับแค่แค่คนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเป็นบ้าทำงานกัน อย่าใส่ใจครับอย่าใส่ใจครับ เออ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 
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไรนะครับ
ชิดขวาเลยครับชิดขวาเลยครับ
โอเคครับโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตำรวจตั้งด่านอะไรเนี่ยเฮ้ย แอลกอฮอล์ป่ะนี่
อันนี้ครับ ด่านตรวจค้นสิ่ง
เออทำอะไรครับเนี่ย
ขออนุญาตคนตัวนะครับคุณผู้ชาย
คนตัวอะไรอ่ะ
นักเรียนตำรวจพี
ตัวอะไร คุณตำรวจจะค้นตัวอะไรผม ผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิด
อุ้ยทำไมแฟชั่นเยอะจังอ่ะอุ้ยหนูขอยืมใส่ได้ไหมเดี๋ยวหนูคืน
ผ บอยู่ป่ะครับผบอ่ะ
ผมก็ยืมเข้ามาเหมือนกันครับ
อยู่ครับ
กิฟกิฟให้หนูแล้วหนูอยากยืมยืมใส่
อันนี้
อ่ะ
ผมผมผมถามนะครับในฐานะประชาชนแบบ
โอ้ย
ส่วนรวมนะส่วนรวมนะ
ตรงบนหัวน่ารักมากเลยอ่ะ
ผบมีแฟนยังครับ
อุ้ย
อันนี้อันนี้ตำรวจรุ่นใหญ่ไหมครับหรือไง
ไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ
โอ้โหไม่ใหญ่หรอครับ
ใช่ครับ
แย่จังเลย
แต่จริงๆผมก็ไม่เล็กนะครับ
อุ้ยอุ้ย บ๊ายบายครับตำรวจจงว่าตั้งใจทำงานนะครับ
เอาเลยหมอเอาเลย
บ๊ายบายครับตำรวจบ๊ายบายหนูหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปจุนาไปเถอะ
ตั้งใจทำงานนะฮะตั้งใจทำงานนะเด้อ
ตั้งใจทำงานนะครับชูๆครับจงว่า อาไปมันจะชนหวานใจหนูออกไป ครับผม
ผมใส่อยู่ครับผมใส่แมสอยู่ผมใส่แมสตำรวจไม่เห็นใส่แมสเลยอยากใส่กับหลานผมปะล่ะ
อย่ายิงคนสวยครับ จกปูนหนูไม่เคยจกอ่ะมันมันต้องกดตีอะไรไหมอ่ะ
กดกดไงมันจะมีหลอดให้ขึ้นอ่ะแล้วเหมือนแบบเล่นเกมอ่ะแบบกดให้มันตรงอ่ะ
เราต้องกดอะไรอ่ะ
กดตัว E
E เหรอ เอาละฮะจกปูนครั้งแรกในชีวิต จกครั้งแรกในชีวิตครับผมอ่าเราถ้าถ้าถ้าเกิดเราจะยกเลิกอ่ะ
ปูนมันจกได้เลยมันไม่ต้องเล่นมินิเกม
อ่าถ้าเกิดเราจะยกเลิกทำไงอ่ะ
ไม่แต่แต่เรามีรถหรือเปล่า
จุนาจุนาตำรวจมาอ่าถ้าอ่าถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเราจะยกเลิกเราทำไงอ่ะ
โอ้โหไอ้หน่วย
ฮะ
ยังไงหน่วย
จุนา จุนา
หน่วย
จุนาหนู
หน่วยลูก
อ่าหนูจกแล้วฮะ
ไอ้หน่วย
อ่าอะไร
เหี้ยมากันสอง
อ่า
ไอ้หน่วยขึ้น ไอ้หน่วยแล้วเข็มขัดหน่วย
ไปเลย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 จุนาจุนาจุนา โอ้โหระดับด้วยอ่ะไปที่เดิมอ่ะที่เดิม อ่ะเข้ามาแล้วแล้วกูตื่นเต้นจัดก็ไม่เคยจกปูนไอ้สัตว์ อ่ะโอ้ยเฮียอ่ะอ่ะแล้วดิ
ขอไม่ขอไม่ขอไม่
ขอไม่ครับขอไม่ครับขอไม่ครับ
ขอไม่ขอไม่
ขอไม่ครับอ่ะ อาทำไม
ตำรวจชนรถให้หน่อย
ทำไมทำไมอาโง่จังอะ
โอ้โห
ชิปอีดิเอ้ยพอแล้ว พอแล้วโอ้ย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  โอ้อาอาอาขับรถอาขับรถอะไรอ่ะหนูเอง อาชีพอาชีพอาชีพออกไปอาชีพออกไป
ถีบถีบรถดิถีบรถถีบ
หนูถีบเหรอหนูถีบเองหนูถีบเอง
นี่ เอ๊ะ
อะไรอ่ะ อาอาหนูขับอะไรก็ไม่รู้อ่ะนึกว่าจะรอดผ่านมันว่าขี่จักรยานมั่ง อาถ้าเกิดเราดันดันแบบ หนูดันข้างหน้าอาดันข้างหลังอ่ะ
อันนี้หนึ่งสองสาม เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยได้แล้ว
จะแตกข้างนึงยางแตกล้อนึงยางแตกล้อนึงเอ๊ะเอ๊ะ
อาขับดีๆน่ะไม่เอาออกรูเล็กๆแล้วน่ะ รัดเข็มขัดด้วย จะได้ไปเลยเราแตกหมดแล้วอ่ะโอ้ยอาตกรถ ไว้ชิว ไว้ชิว
เฮ้ยตำรวจตำรวจยิงไม่ได้ยิงคนไม่ได้
อาไหวไหวปะเนี่ยอาไหวปะเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเราจะเตรียมวิ่งเราจะวิ่ง
จริงเหรอเชยกูวิ่งกูวิ่งหนีไม่พ้นแน่ ตอนไหนอะ
ไอ้เนื้อโดดไอ้เนื้อ อะไรกันเนี่ย เอาหลานผมไปแทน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 
หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวเอา
เอาหลานผม
เอาอาหนูไปแทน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 เออ
เอาหลานผมไปแทน
บอกไม่มีอะไรไง
ฮะ
ไหนบอกไม่มีอะไรไง
หนูไม่มีอะไรจริง
ชนตำรวจ
ไปจับจุนอาหนูจุนอาหนูเป็นคนเป็นคนคิด หนู
จับทั้งคู่
หนูไม่หนูไม่รู้เรื่อง
จับทั้งคู่อะไร
หนูแค่เป็น หนูแค่เป็นหลานที่ดี โอ้ยอาหนูใจจะขาดหนูไม่เคยยืนนิ่งแบบนี้ หนูหนูหนูใจจะขาดจริงหนู หนู หนูอยากเดินอ่ะหนูหนูอยากเดินหนูอยากวิ่ง
เรื่องมึงเท่าไหร่เรื่องมึงเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เออได้ป่ะได้ป่ะ
เออเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
โอ้ยโอ้ยอา
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
คุณตำรวจต้องรับผิดชอบนี่เอายามาเอ้ยได้แล้วอะ เอ้าทำไมหนูหมุนมุมกล้องไม่ได้เออ
เราอุ้มหลานเราอุ้มหลานมาแก้ได้ไหมอุ้มไม่ได้หรอ
อุ้มมาได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขยับมันไป
หาย แป๊บนึง
ตำรวจโบ๊ะบะว่า
กุญแจ
ตำรวจตำรวจโบ๊ะบะ ตำรวจ คุณตำรวจเอายามาให้ผมเลย มันคือความผิดของคุณตำรวจอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ คุณตำรวจเอายามาเลย
เสียหาย
ใช่
เอางี้เอาสองพันมาคืน
อุ้มไปหน่อยอุ้มบอกไปหน่อย
คนคนคนคุณตำรวจคุณคุณตำรวจเอาเอามาเลยคุณตำรวจอ่ะ โอ้โห
ทั้งตัวทั้งตัวจริง
โอ้
ไอ้หน่วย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 ตำรวจคนนั้นจับเราไอ้หน่วยตำรวจคนนั้นจับเรา
นี่หรอ
ไอ้หน่วยตำรวจคนนั้นจับเราไอ้หน่วยเนี่ยกูจำหน้าได้เนี่ย
นี่หรอ
หน้าตาเนี่ย
นี่หรอที่
ตำรวจคนนั้นจับเรา
นี่หรอที่จับเราอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่คนนี้คนนี้จับเรากูกูเห็นแบบยิงยิงใส่กูเลยหน่วยแบบยิงใส่กูชักเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวอ่ะ
ผมยังไม่ได้ทำเดียวทำอะไรเลย
นี่หรอ ถ้าหนูต่อยหน้าคุณตำรวจหนูผิดไหม
ไอ้เด็กเหี้ยมีส่วนนะ
โอ้ย
นี่กูรู้ก่อนนะ
อ่าหนูเอากำลังใจชิงทองไง
กำลังใจไรกำลังใจไรพี่สาวมึงเขียว
ช่วยด้วยครับ ตำรวจโดนทำร้าย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวก่อน
ขออีกทีนึง
ไป ไป
อ่า
เราใช้ไนกี้อะไรลงเกลือไป
ไนกี้ไนกี้รองเท้าไนกี้ไนกี้ตีนอ่ะรองเท้าไนกี้ตีนรองเท้าไนกี้ตีน
และน้ำผ้าใบไนกี้จี
บ๊ายบายค่ะปีโป้
นี่อันนี้รถตำรวจเหรอ
บ๊ายบายค่ะพี่ปีโป้
ขอกูดสักหน่อยละกันขอกูดสักหน่อยละกันเฮ้ย
เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่เธอคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดีดี ดีแล้วดียังไงเธอไม่ รัก